สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยครับวันเสาร์ที่ 23 มีนา 2567 เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคู่ที่ 1 ฉลามชล โหน่งบางทรายก็ชนะคะแนนเพชรอันวา ส.วิมลรัตน์ไปครับคู่นี้ก็ขาดลอยท้ายๆครับช่วงแรกๆเนี่ยเพชรอันวาเหมือนจะมาสู้ดีเหมือนกันแต่ว่าเกมยาวลุกหนักนะครับทำแล้วมันเห็นอยู่ที่ฉลามชล โหน่งบางทรายครับถือว่าจึ้งจึ้งจึ้งมาแต่ละทีเนี่ยถือว่าดักดูดีเลยครับสำหรับฉลามชล ส่วนผลคู่ 2 คู่นี้ก็พลิก 2-1 นะครับยก 5 น้ำเงินต่อ 3-1 นะนะครับสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกัณฑ์ครับแพ้คะแนนซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมครับซุปเปอร์แบงค์ดักดีกว่านะครับสี่พลังเองดูเหมือนจะเร่งบ้างไม่เร่งบ้างนะครับไม่รู้เอายังไงดีเหมือนกันสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์แบงค์ไปแล้วก็คู่เอกของรายการครับคู่เอกคือเพชรกิติ เฟี๊ยตปทุมป้องกันแชมป์กับเสือภูมิตี๋น้อยคชินนะครับเพชรกิติก็เบียดสู้ดีอยู่ทุกต้นแต่ดูแล้ววันนี้เสือภูมิวางเกมวางแผนมาดีนะครับดูรูปร่างเนี่ยเสือภูมิไม่ได้ได้เปรียบเลยนะครับแต่จังหวะดักสาดแข้งจังหวะโต้เนี่ยแม่นกว่านะครับแล้วก็ชิงทำเกมฉลาดกว่า ถือว่าวางเกมวางแผนมาดีกว่านะเพชรกิติจริงๆน่าจะดีได้กว่านี้นะครับแต่วันนี้ดูช้าไปหน่อยแล้วก็ถือว่าตามไม่ทันแล้วครับไล่ไม่ทันพอพลาดแล้วมันก็พลาดเลยครับเข้าไปล็อกรัดไม่ได้เสือภูมิวางเกมวางแผนมาดีในก็ดีนอกก็สู้ครับก็เป็นทางเสือภูมิครับคว้าแชมป์อ้อมน้อยไปก็ชนะคะแนนเพชรกิติ เฟี๊ยตปทุมครับคู่ที่4ครับคู่สุดท้ายสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยชนะคะแนนเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับคู่นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับสมานน้อยต่อหน้าเดียวครับก็ต่อแพงมาเรื่อยๆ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 นะครับแต่ว่ารูปเกมมวยอาจจะไม่ได้ขาดนะแต่บรรยากาศราคาก็ดันอยู่แดงตัวเดียว จบเกมแดงชนะครับสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทย ชนะคะแนนเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับนี่คือผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยครับเสาร์ที่ 23 มีนา 2567 ครับ
เส้นแรกไม่ใช่มาตรฐาน โอ้โห วันนี้มั่นใจยังไงเอา
ซ้อมเต็มที่
ยกสามยกสามเริ่มมั่นใจใช่ไหมได้อะไรอาวุธอ่ะ
ได้เดินตีครับ
เดินตีเหรอมีมียกไหนที่เรากังวลไหมมีไหม
ไม่
ไม่มี ไม่มีเลยเหรอบทห้ามั่นใจเลยไหมมั่นใจเพราะอะไร
ได้เยอะ
ทำได้เยอะทำได้เยอะนี่ยกไหนอ่ะยกสามยกสี่ล่ะ
เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์หนู
เหรอ โอ้โหวันนี้โชว์ความสวยเลยเข็มขัดแชมป์เส้นนี้มอบให้ใครบ้างเอาบอกกันเลยบอกกันเลย บอกบอกกันเลยเออมอบให้ใครบ้าง
ไอ้พ่อแม่
ฮะ
พี่เสือแขกพี่หนุ่มบางกะดี
เออ อ่าใครอีก
แล้วก็
สอนโต้งอ่าแล้วใครอีกใครอีกอาเซียแขกใครอีก
ครับ
ใครอีก
พี่หนุ่มแล้วก็
ใครอีกใครอีกเอาคนอยู่ข้างๆไม่ให้เหรออายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วสิบห้าปีจังหวัดไหน
โบราณ
โคราชเหรอจะให้คุณยายวันนี้เป็นไงบ้างเอาวันนี้
ดีใจ เหนื่อยเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม ไม่คุณยายอะ
หายหายเหนื่อยเลยนะ
คุณยายอะเหนื่อยหรือเปล่าคุณยายอะ
ไม่ไม่สบายสบาย
เหรอคุณยายมีมียาลงยาดมมาไหม
มาเอาพกเรียบร้อยอาวุธไว้ตรงนี้
คุณ ไงไม่ไม่กลัวหัวใจวายเหรอเนี่ยเอา
ไม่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 
มวยมันเบียดกันไปเบียดมาฮะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ถ้ามาเชียร์มวยต้องเชียร์ให้สุด
โอ้โห
อืมสิบสิบโมงอะไรแปดโมงก็มาคอยแล้ว
อาบน้ำตั้งแต่สิบโมง เอาคุณยายอยากจะบอก
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วความสำเร็จนี้ขอบคุณใครบ้างครับ
อะไรอยากจะบอกอะไรอยากจะบอกอะไรแฟนมวยเอา
ก็ไอ้ขอบคุณแฟนมวยนะติดตามได้ทุกคนจาก
อ่า
พี่แม่แค่ขอบคุณพี่หนุ่มบางกะดีขอบคุณ
แน่นอนถ้าไม่แน่เขา คือเรื่อง
จอยกุ้งครับ
ฝีมืออยู่บนเวทีใช่ไหม
แล้วก็
อ่า
แต่เรื่องพิซ้อมมันพีเคถ้าไม่แน่ไม่ปล่อย
แม่แอน
โอเคครับผมยินดีด้วยครับ
อาจารย์ปัจจัย
จ้า
ผม
ครับ แล้วก็พี่น้องพี่น้องในค่ายพี่วันฉลองเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้า
เออ
เสือภูมิเสือภูมิชนะมากี่ไฟต์ทั้งหมดติดต่อกันเนี่ย
ไฟที่สิบสี่
สิบสี่แล้วนะสี่ไฟต์
ก็
ลองเป็นไงประมาณนี้นะครับ
ดีแล้วน้องชายสู้ต่อไปครับ
เป็นไงเอา
เป็นกำลังใจให้